จะเป็นยังไงถ้าพัดจะวิ่ง 10 กิโลเมตร 77 จังหวัด และนี่คือจังหวัดแรกค่ะ จังหวัดนครปฐม จังหวัดที่มีองค์พระปฐมเจดีย์ให้ดูแทบตลอดทั้งทางเลยค่ะ วิ่งไปซอยไหนก็จะได้เห็นองค์พระปฐมเจดีย์ที่สวยแตกต่างกันออกไป เช้าวันนี้พัดเริ่มที่หน้าเซ็นทรัลนครปฐมค่ะ พัดมากับรองเท้าคู่ใหม่ New Balance Fuel Cell SC Pacer V2 ค่ะ เป็นรองเท้าวิ่งที่น้ำหนักเบามาก จริงๆ คู่นี้เนี่ยเหมาะกับสายแข่งขัน Road Racing มาพร้อมกับโฟม Fuel Cell 100% PEBA ที่จะช่วยส่งแรงให้วิ่งได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เอาจริงๆ พัดตื่นเต้นกับ route นี้มากนะทุกคน เพราะว่าเป็นจังหวัดแรกของโปรเจกต์ Run Through Thailand ด้วย พัดเริ่มออกจากเซ็นทรัลนครปฐมเนี่ยเพื่อมุ่งหน้าไปมหาลัยศิลปากรค่ะ กะว่าจะวิ่งในมหาลัยสักแป๊บหนึ่งนะคะ แต่พอเข้ามาเหมือนโชคชะตาเป็นใจให้พัดวิ่งผ่านองค์รูปปั้นหินแกะสลักรูปพระพิฆเนศก็เลยแวะขอพรนิดนึงค่ะ จะบอกว่าการวิ่งในศิลปากรเหมือนวิ่งในงานศิลปะเลยอะทุกคน เพราะว่ารอบๆถนนข้างๆทางอะมีผลงานศิลปะวางอยู่เยอะมากๆ อยู่ในศิลปากรแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ออกมาที่ถนนใหญ่ค่ะ แป๊บเดียวกินระยะทางไป 3 กิโลเมตรแล้วอะวิ่งเข้าซอยมานะคะ พัดมาเจอชุมชนสระบัวค่ะ ได้เห็นวิวองค์พระปฐมเจดีย์รอบแรกของวัน แค่ตรงยอดเจดีย์กับแสงตอนเช้าอะทุกคนมันดีมาก พอออกจากชุมชนสระบัวมุ่งหน้าไปที่ถนนราชดำเนินนะคะ พัดมัวแต่มองว่าในมหาลัยเขาทำอะไรกัน หันมาอีกทีคือทึ่งกว่าวิวเมื่อกี้อีก เพราะว่าเจอกับวิวองค์พระปฐมเจดีย์อยู่กลางถนนเกือบเต็มองค์เลยอะทุกคน คือเติม feel ให้พัดสุดๆเลยอะพัดลัดเข้าซอยไปนะคะ เพื่อที่จะไปที่วัดพระงามค่ะ คือระหว่างเส้นทางเนี้ยวิ่งไปตรงไหนก็จะเจอแต่วิวองค์พระปฐมเจดีย์ที่สวยทุกมุมจริง ๆ พอถึงหน้าวัดพระงามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวเมืองของนครปฐมแล้วค่ะ ทั้งคลองชุมชน ผู้คนตลาด พัดวิ่งเลาะคลองแม่น้ำกลางเมืองไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไปสวนสาธารณะประปาค่ะเลาะเส้นทางรถไฟไปเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนพระงาม 4 ค่ะ วิ่งเข้าชุมชนนี้ไปไม่ไกลก็จะถึงสวนสาธารณะประปาแล้วค่ะ เขาทำพื้นสำหรับวิ่งแบบจริงจังมากเลยอะทุกคนก็เลยลองเช็ค speed กับรองเท้าคู่ใหม่อันนี้ซะหน่อย เห็นว่าเขามีเทคโนโลยี Energy Arc เพื่อผสานแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ที่ออกแบบเฉพาะระหว่างพื้นรองเท้าชั้นกลาง เพื่อเพิ่มการกักเก็บพลังงานแล้วก็ส่งคืนพลังงานได้มากขึ้น พอวิ่งกับพื้นจริงๆ feel ดีมาก ขนาดวิ่งอยู่ในสวนประปาก็ยังเห็นวิวองค์พระปฐมเจดีย์กับแสงพระอาทิตย์ตอนเช้าอยู่เลยทุกคนวิ่งอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกชื่อเรา หันไปก็ไปเจอพี่ๆคนนครปฐมค่ะ ออกมาวิ่งตอนเช้าเหมือนกันเติม energy ให้กันสุดๆ วิ่งในสวนประปาอยู่รอบนึงนะคะ ก็จะออกไปที่สถานีรถไฟนครปฐมกันต่อค่ะ ลัดข้างสวนมานะคะ Google Map ก็บอกให้พัดเนี่ยไปข้างบ้านใครก็ไม่รู้งงไปหมดเลยอะแล้วเราก็จะวิ่งย้อนกลับมาที่ทางเดิมนะคะ เพื่อไปที่สถานีรถไฟ และจากสถานีรถไฟค่ะ ตรงนี้อีกนิดเดียวก็จะถึงโซนตลาดที่คึกคืนสุดๆ เพอแป๊บเดียวนะคะ ก็มาถึงหน้าองค์พระแล้วเอาจริงๆนะ route นี้เพลินมากเลยอะเส้นทางผู้คนบรรยากาศมันดีมาก รับรองว่าจังหวัดอื่นๆ มันไม่แพ้กันแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันจังหวัดที่ 2 สมุทรปราการ